สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนพี่น้อง ก่อนอื่นบ่าวจอยขอขอบมุกขอบใจ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจอยจะไปเที่ยวงานวัดพี่น้องไปไปไปเมืองนำกันพี่น้อง มาพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง ไปไปเมืองนำกันพี่น้อง ฮอดงานแล้วอ่ะพี่น้องฮอดงานวัดแล้ว ข้ามทางพี่น้อง โอ้คนหลายอยู่นะพี่น้อง
นะครับเป็นสมเด็จองค์หลวงพ่อพุทธสุโขทัย รุ่นหนึ่ง นะของทางวัดหลักสองราชบำรุง
น้อง
เราจะไม่มีรุ่นสองรุ่นสามเพราะว่าเราจะทำเฉพาะงานประจำปี นะครับของวัดหลักสองราชบำรุงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้น เราเก็บเอาไว้ สมเด็จวัดระฆังรุ่นแรกทำทีแรกยี่สิบบาทไม่มีคนเช่า
คนหลายอยู่พี่น้อง
ไม่มีคนบูชา ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่มีใครเล่าให้ฟัง นะครับเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นแล้วได้แล้วเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ มันใหม่รุ่นเราจะมันเก่ารุ่นหลาน
เสียงกะสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อคนเป็นงานวัด
นะ ไปทำบุญที่ไหนเขาแจกแล้วก็รับมาเถอะ นะมันเก่ามันใหม่รุ่นเราจะมันเก่ารุ่นหลาน นะเพราะว่าหลานกว่าจะโตก็มันใช้เวลาอีกหลายสิบปี นะ โอ้หาคนเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ
เสียงดังขอโทษขออภัยในหลายน้ำพี่น้องเด้อ
นะครับ
มันเป็นงานวัดพี่น้อง
ตอนนี้พระสวดอยู่คนที่รู้มานะพอพระให้พร นะพระให้พรเราก็มาหาที่ก่อน อ้าวเสร็จพอเสร็จแล้วสังฆทานบูชากันเลยเนาะ เออคนละขันผ้าไตรจีวรคนละผืน นะการถวายผ้าไตรจีวรนี้ก็ถือว่า เราได้ทำบุญครบ พระผู้ใหญ่เขาเคยบอกว่า
เฮ้ยขออยาก
สุภาพสตรีท่านใด ที่เคยแท้งบุญ อาจจะแท้งเองก็ดี หรือว่าเราจะตั้งใจก็ดี แต่เขาบอกว่าบุตรคนนั้นเขาจะเกิดแล้วไม่ได้เกิด เขาก็จะจองเวรจองกรรมกับตัวเรา ทำให้เรานั้นไม่เจริญก้าวหน้า
นะ
ทั้งหน้าที่และก็การงาน ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย
โลละร้อยโลละร้อย
ฉะนั้นแล้วพระผู้ใหญ่เขาบอก
ฮะ
ใครเคยแท้บุญโดยเฉพาะสุภาพสตรี นะสุภาพบุรุษคงไม่แท้ นะเออเรามาทำบุญถวายสังฆทานที่มีผ้าไตร นะแล้วก็อุทิศบุญกุศลนี้ นะบุญจะถึงกับลูก ดวงวิญญาณดวงน้อยๆที่เขาจะเกิดมาแล้วไม่ได้เกิด นะเออวันนี้เราก็มาเล่าให้ฟัง
งามเลย
นะเราก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่าพระผู้ใหญ่นั้นเขาบอกมานะเออใครที่รู้ตัวว่าเราเคยแท้งบุญก็ไปถวายสังฆทาน นะสักถังหนึ่ง นะราคานั้นก็แล้วแต่ศรัทธา ทำบุญอุปถัมภ์งานปี อ่าจดชื่อนามสกุลหน่อยเร็ว
คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายอยู่
ต้องขอขอบคุณ พี่น้องเขตวัดราชสากยาราม เออบอกสงสารโคตกมันพูดอยู่นานแล้ว เออทำบุญแค่สองร้อยบาท ใจกล้าศรัทธาแรงควักใบแดงมาสองใบ นะทำบุญอุปถัมภ์งานปีอ่ารับหลวงปู่เอาไปรูปหลวงปู่เออเก็บเอาไป
ฮะ
นะไปใส่กรอบติดข้างขวาไว้ เออหาไม่เจอเนาะ เออไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนโฆษกมันไม่ได้บอกเออมันผิด <laughs> มันไม่บอกจุด นะอ้าวใครจะทำบุญอุปถัมภ์งานปี นะที่กองอำนวยการ
ฮะ
นะอยู่ที่กองอำนวยการ
บ่ฮู้
ถ้าทำเท่าไหร่ก็ได้เราก็จะแจก
กินหยังก็กินแล้วซื้อแล้ว
ลูกหลวงปู่
ฮะ
นะหลวงปู่เหลือหนึ่งภาพ นะ
คนหลายพี่น้องเอ้ย
เออทำบุญร้อยบาทแล้วก็แจก ทำบุญห้าร้อยบาทแล้วก็แจก นะ
ซื้อ
ถ้าผ้าป่าลอยฟ้าเรียนเชิญจ้าตอนนี้คณะกรรมการเหงาแล้ว
ซื้อแล้วแหละ
หลายท่านบอกเอออยู่ตรงไหนผ้าป่าลอยฟ้า
เออ
ขอขอบคุณพี่สาวใจสปอร์ตยอดยะรุน
นี่ละ วันนี้น้อยแล้วพี่น้อง
ที่เดินทางมาจากทองมาจาก วัดไทย
ขอขอถ่ายหน่อยนะครับ
ไปผ้าป่าลอยฟ้า
ครับ <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อย
ขออนุโมทนา อาอ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เอาสาม
ตามติดมาเรื่อยที่ใหญ่ใจสปอร์ตยอดยะรุนอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งร้อยบาท
ครับวันนี้หอยครับ
นะก็ ขอประกาศอนุโมทนา
ร้านนี้ขายดีพี่น้อง
รับสมเด็จรุ่นแรกของความรับหลักของราชบำรุงเป็นสมเด็จหลวงพ่อพุทธสุโขทัยธรรมราชา
หอยหอยหอยนางรม
ซึ่งผ่านการพุทธาภิเษก นะครับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่
ดูแม่ค้ายิ้มสวยเลยครับ
กุมภาพันธ์ นะครับโดยพระคณาจารย์เกจิ นะ ห้าองค์ด้วยกันหรือว่าห้าลูก มีท่านเจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวง เจ้าอาวาสวัดจักรีราชสโมสร
พี่น้องคนหลายอยู่ครับ
เจ้าอาวาสวัดพญาญาติจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ หลวงพ่อวัดดอนยายหอมนะจะพูดชื่อก็เกรงว่าจะเสียเวลามันยาว
ครับมีทุกอย่างครับ
นะเออท่านก็คงจะรู้จักกันดีแล้วว่าสี่คณาจารย์
ของขายหลาย
นะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในการพุทธาภิเษกนั่งปรกอธิษฐานจิต นะจากนั้นแล้วเรามีรุ่นนี้รุ่นเดียว
ซื้อแบบไรยำ
นะรุ่นสองเราไม่ได้ทำ
บะ
พอทำเสร็จหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดลำหนองราชลุงโยนวัดลงน้ำไปแล้ว ป่านนี้สวายผงมันออกออกออกไปแล้วนะ นะเออทำรุ่นนี้รุ่นเดียวเราไม่มีรุ่นสองนะฉะนั้นแล้วเรามาจับจองเป็นเจ้าภาพ
เออครับ
นะเรามาจองเป็นเจ้าภาพจับจองเป็นเจ้าของกันไว้ นะหนึ่งร้อยบาทบูชาไป นะเราก็ยังได้อานิสงส์หลายอย่างมากมาย อานิสงส์ที่เราจะได้รับ วาสนาบารมีของเราก็จะได้เกิดเพราะว่าเราทำบุญเบื้องสูง เรามาทำบุญเบื้องล่างสร้างกุศลเบื้องบน
โอ้คนหลายพี่น้อง คนกำลังลังมาอยู่พี่น้อง
พระอินทร์ก็จะชื่นชมพระพรหมก็จะชื่นใจ นะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะควักใบแดงออกจากกระเป๋า
กำลัง สองทุ่มพี่น้องถ้าสามทุ่มเนี่ยคนกำลัง
ตั้งจิตอธิษฐานซะก่อน
ลังมาอยู่พี่น้อง
การทำบุญทุกจุดอยากจะบอกว่าให้บอกชื่อนามสกุลด้วย เพราะเดี๋ยวพระอินทร์พระพรหมพระยมพระนารจะเป็นเทพเทวดาของเรา
ซื้อ ซื้อยำพี่น้อง
จะอนุโมทนาบุญให้ไม่ถูกเพราะว่าคนทำบุญนั้นมาก
พี่น้อง
จะรับเป็นร้อยเป็นพัน
ซื้อหอย จะซื้อยำ
ให้ไม่ถูกฉะนั้นแล้วอย่าลืมชื่อนามสกุล นะเอ่ยด้วยนะเอ่ยด้วย นะตอนนี้ก็มี พระคุณเจ้าเป็นนั่งคอยแจก
พี่น้องเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง
นะก็รับจากคณะกรรมการเดี๋ยวมันจะไม่ขลัง
ขอขอบคุณขอบใจที่มา
นะเดี๋ยวมันจะไม่ขลัง
ชมพี่น้อง สบายดี
อ่าตอนนี้ลานบุญมองไปโล่งเลยทีเดียว
คนหลายพี่น้อง